อย่างผมจะกินสเต็กเนี่ย เนื้อสหรัฐเนี่ยมันจะแพงกว่าเนื้ออื่นเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นความคือมันทำไมเราอดกินทุกครั้งอะใช่ป่ะ คนสูญเสียตัวเองไปกับ เรื่องการเชียร์ทหารอะไรเงี้ย
นะครับนี่ผมลองเครื่องนะ
คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจ
ซึ่งการทำงานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองล็อกนะครับ แบ่งเป็นสองล็อกซึ่งจะมีคลิปวิดีโอคู่มือการใช้นะครับ เนี่ย เพราะว่าไม้เนี่ย มันจะมีการอ่อนตัวการแกว่งนะครับจะต้องมีตัวช่วยแบ่งกึ่งกลางในการกลึงนะครับ
เซนเขาก็เป็นเหมือนเดิม
จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะไปเข้า ไอ้ลูกกลิ้งคู่นะครับเพื่อขัดเรียบ
ปัญหาในเชิงโครงสร้าง
นะครับขัดเส้นตรงอีกรอบหนึ่งนะครับ
ว่าจู่ๆนายกรัฐมนตรี
พอเราใส่ ฝั่งนี้เสร็จ นะครับเราก็เปลี่ยนมาใส่ฝั่งนี้นะครับซึ่งแบ่งกัน
มันมันมันไม่
นะครับการทำงานของตัวนี้ก็จะเป็น ในลักษณะนี้เครื่องเหลาไม้คิว
เรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณไปดูว่า